อุ้ยดู ดอกแรกของปี สองพันยี่สิบสาม เนาะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นิดพาทุกคนเข้าป่านะคะ พอดีว่า นิดขึ้นเขากับป๊าป๊านะคะ ไปเที่ยวงานเทศกาลชนวัวนะคะ ขากลับก็เลย ผ่านป่าเห็ดนะคะ นี่ ผ่านป่าเห็ดนะคะ ก็เลย บอกให้ป๊าป๊าแก จอดแวะเพื่อจะดูเห็ดสักหน่อยนะคะ ว่ามีไหมเพราะว่า มีเพื่อนๆหลายคนลงเฟซกันนะคะ ว่าช่วงนี้เห็ดออก มีเห็ดแล้ว ในที่สุดเห็ดก็ออกสักทีนะคะ เพราะว่าปีนี้สวิตแรงมากๆค่ะ ไม่มีฝนเลย เห็ดก็ไม่ออกสักทีนะคะ ก็รอกันมา นานมาก อุ้ย เหนื่อยค่ะ เดินขึ้นเขานิดเดียวก็เหนื่อยแล้ว จากที่รอกันมานานนะคะ ฝนก็เริ่มตกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็คิดว่า น่าจะมีเห็ดให้ได้เก็บบ้างนะคะ ปีนี้นี่ยังไม่ได้เก็บเห็ดเลยนะคะ โอ้ ทุกคน ดูมันชันมากเลยนะคะ ชันอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย แล้วนิดไม่ค่อยได้เดินด้วย ปีนี้ ไม่ได้มองกล้องเลย เพราะว่าต้องมองทาง มาดูกันว่าจะมีเห็ดไหมนะคะ แต่ปีนี้แปลกมากๆ ป่าปกติจะรกมากเลยนะคะ แถบนี้ แต่ปีนี้นี่คือ โล่งเตรียนเลย มีใครเห็นเห็ดไหม ช่วงนี้นะคะ นี่ก็หายไปเลยเนาะ เพราะว่า เป็นช่วงที่ จริงจังกับการทำใบขับขี่มากๆเลยนะคะ ปีนี้นี่ตั้งใจว่าจะ สอบข้อเขียนนะคะ ในการทำใบขับขี่ให้ได้เนาะ ขั้นตอนการทำใบขับขี่ของที่นี่นะคะ ถ้าเริ่มจากศูนย์เลย อันดับแรกก็ต้องไปที่ ขนส่งนะคะ หรือว่า สามารถโหลด ได้ทาง เว็บไซต์ของขนส่งนะคะ จะเป็น ใบที่เราสามารถเอามากรอก ในการยื่นคำร้องขอทำใบขับขี่นะคะ พอได้ใบนี้มาแล้วเราก็ กรอกให้เรียบร้อยนะคะ กรอกข้อมูลให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ ถ่ายรูปติดบัตรนะคะ ก็จะเป็นรูปเหมือน ที่เราถ่าย ใช้ในราชการทั่วไปล่ะค่ะ ถ่ายรูปติดบัตรหนึ่งใบนะคะ เสร็จแล้วก็จะเป็นการ ไปตรวจวัดสายตาที่ร้านแว่นตานะคะ ว่า สายตาเราดีไหม สามารถขับรถได้โดยที่ไม่มี แว่นตาได้ไหมนะคะ ก็ไปตรวจให้เรียบร้อย ค่าตรวจอยู่ที่ สิบสี่ฟรังนะคะ นี่ก็ตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะเอา เอกสารใบนี้นะคะ ไปยื่น ที่ อำเภอที่เราอยู่อาศัยนะคะ มันมีเหมือน เหมือนมีสัตว์นะคะ เหมือนมีวัวหรือว่า หมูป่า ไม่แน่ใจ ก็เอาไปยื่นที่ เทศบาลนะคะ ที่อำเภอที่เราอยู่อาศัย ให้เขาประทับตาให้ว่าเรา อยู่อาศัยที่เมืองนี้จริงๆนะคะ เสร็จแล้วก็ เอาที่สะดวกเลยค่ะ เราสามารถให้ทาง อำเภอ ยื่นเรื่องของเราส่งไปที่ขนส่ง หรือว่าเราสามารถเอา ใบคำร้องกลับมาแล้วก็ไปยื่นเองที่ขนส่งได้เลยนะคะ ส่วนของนี้ก็ยื่นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ พอยื่นเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทาง ขนส่งก็จะพิจารณานะคะ ว่าเรามีคุณคุณสมบัติ พอที่จะ ทำใบขับขี่ได้ไหมนะคะ เคยก่อ เหตุอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเช็คทุกอย่างเรียบร้อยก็จะส่งใบ เขาเรียกว่าใบเหลืองนะคะ ใบ ใบนัดที่มีรหัสให้เรากรอก เพื่อขอวันสอบจริงนะคะ ก็จะส่งใบเหลืองมาหลังจากที่เรายื่นไปประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ ตอนนี้นิดก็ได้ใบเหลืองมาแล้ว แต่ว่า ขณะนี้ต้องรอนะคะ รอ เพื่อผ่านการอบรมปฐมพยาบาลนะคะ นี่ต้องไปอบรมปฐมพยาบาลสองวัน วันละห้าชั่วโมงนะคะ ทั้งหมดสิบชั่วโมงเนาะ พอเราผ่าน อบรมปฐมพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้ใบ ใบผ่านอบรมมาเนาะ แล้วก็ ไม่เห็นมีเห็ดเลยทุกคน เราก็สามารถใช้ใบ ใบผ่านการอบรมนี้นะคะ บวกกับใบเหลืองที่เรายื่นไปก่อนหน้านั้น เพื่อยื่นขอสอบได้เลยค่ะ ข้อสอบก็จะเป็นภาษา ฝรั่งเศสนะคะ นี่ต้องสอบในเวอร์ชันภาษาฝรั่งเศส ก็ใช้วิธีการ โหลดแอปพลิเคชันที่ เป็นข้อสอบ ที่เป็นทางการนะคะ มาเรียนรู้ มีทั้งหมด ห้าร้อยหกร้อย ข้อนะคะ นี่ก็โหลดมาเพื่อจะ ท่องให้ได้เรียนให้ได้นะคะ ใน ห้าร้อยหกร้อย ข้อนี่เราจะ ได้สอบจริงประมาณ ห้าสิบ ข้อเองค่ะ ที่เขาจะต้องใช้เนาะ อุ้ย ทุกคน ทุกคน ทุกคนเห็นอะไรไหมจริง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 เดี๋ยวนี้จะกลับกล้องกลับกล้องก่อนแป๊บนึงอุ้ย แสดงว่าเห็ดมันออกจนมันบานจนมันแทบจะไม่มีแล้วนะคะ นี่ ดู ขออภัยในการ ไม่มีถุงมือปกตินี่เข้าป่านี่จะมีถุงมือเนาะ วันนี้ไม่มีนะอุ้ยดู โอ้ โอ้ย ไม่ค่อยหนุ่มเนาะแต่ว่ายังเอาไปแกงได้นะคะเดี๋ยวไปแกงใส่ อ่าใบแมงลัก ดอกแรกของปี สองพันยี่สิบสาม นะทุกคน ชื่นใจ ต้องขออภัยในการที่มาแบบไม่พร้อมนะคะวันนี้นิดไม่ได้ตั้งใจมาเก็บเห็ดนะเดี๋ยวจะหาว่าอุ๊ยแต่งหน้ามาเก็บเห็ดไหมแต่งตัวไม่ไม่เหมาะกับการมาเก็บเห็ดนะคะนิดมาเที่ยวงานเทศกาลชนวัวนะคะทุกคนกับป๊าป๊าเนาะ พอดีขากลับมาได้ผ่านป่าเห็ดนะคะก็เลยให้ป๊าป๊าแกแวะดู ว่า มีเห็ดไหมเหมือนนิดจะมองเห็นอีกดอกนึงนะ ทุกคนใจเย็นๆนะเพราะว่า อ่านิด มาด้วยกล้องโทรศัพท์มือถือนะคะไม่มีโกโปรเนาะวันนี้ นี่ ดอกนี้ทุกคนทุกคนเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนะใจเย็นนะใจเย็นนะดอกนี้คือดอกตูม เอาวางก่อน นี่ทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวจะให้ดู นี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นน้องไหมเห็นน้องไหม ดอกสวยมาก นิดคิดว่านะคะเห็ดออกไปตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วแล้วแหละ นี่ มีคนอื่นมาเก็บกันไปหมดแล้วนะคะมันก็เลย เหลือแค่นี้ให้เราได้เก็บบ้างเนาะ นี่ ปกติป่านี้นี่เห็ดเยอะนะคะไม่มีมีดด้วยนะคะเดี๋ยวนี้จะค่อยๆเดินไปดู ไปช้าๆด้วยกันนะคะ นี่น่าจะเป็น เศษที่เขาเหลือไว้ให้เรานะคะ เพราะว่าเห็ดมันออกไปแล้วตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเนาะแล้วมัน มันโล่งมากเลยปีนี้นะคะ ถ้าโล่งๆแบบนี้การที่จะหาเห็ดสักดอกนี่ไม่ใช่เรื่องยากเลยทุกคนตอนนี้นิดเห็นเห็ดแล้วนะแต่ว่าไม่กล้าก้มลงเก็บเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวเขาจะเห็นว่านิดเก็บเห็ดเนาะเพราะมีคนเดินอยู่ข้างบน <laughs> จริงๆตรงเนี้ยมันเป็นสถานที่ที่เราสามารถมาเดินเล่นได้นะคะ บางคนที่เขาไม่รู้ว่ามีเห็ดเขาก็จะไม่ได้สนใจอะไรเขาก็จะเดินผ่านไปเลยนะคะ ส่วนใครที่รู้ว่าเป็นป่าเห็ดเขาก็จะ หยุดหาเห็ดบ้างอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ในขณะนี้นี่ก็รอพาสวิตนะคะ ทำเรื่องยื่นเรื่องขอพาสวิตไปเรียบร้อยแล้วนะคะ มี เอฟ ซี ถามนิดว่าอ่า เข้าใจมาตลอดนะคะว่านิดมีพาสวิตแล้วจริงๆนิดยังไม่ได้มีพาสวิตนะคะนิดแต่งงานเมื่อปี สองพันสิบหก ย้ายมาอยู่กับสามีนะคะ ประเทศสวิตจะไม่มี วีซ่าคู่หมั้นนะคะจะเป็นวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่าแต่งงานเลยนี่ก็มาในนามของวีซ่าแต่งงานนะคะมาถึงก็แต่งเรียบร้อยแล้วก็จะได้ ใบพำนักที่เป็น permit เอ่อ permit B นะคะ permit B นี่ก็ต้องต่อปีต่อปีนะคะ เสร็จแล้วพออยู่ครบ ห้า ปีนะคะ อยู่ครบ ห้า ปีเราก็จะสามารถเปลี่ยนจากใบ Permit B ไป เป็นใบ Permit C ได้นะคะ Permit C นี่ ก็ คุณคุณสมบัติจะเหมือนสวิสพาสทุกอย่างนะคะ แค่เราไม่สามารถเลือกตั้งได้เท่านั้นเองค่ะ ก็เหมือนประชากรของสวิสเต็มตัวแล้วนะคะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดอยู่ได้ตลอดชีพนะคะ แค่ว่าไม่สามารถที่จะเลือกตั้งได้แค่นั้นเองนะคะ ตอนนี้นิดก็ได้ C มาเรียบร้อยตั้งแต่ ปี สองพันยี่สิบ เนาะ ถ้าใครติดตามนิดมาจะจำได้ว่าช่วงนั้นนิดไปสอบ การที่จะทำ permit C นะคะ ต้องสอบ สอบภาษานะคะ อ่านเขียนอยู่ระดับ เอ หนึ่ง นะคะ พูดสื่อสารระดับ เอ สอง นิดก็สอบผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ C มาแล้วตั้งแต่ สองพันยี่สิบ เนาะ มาปีนี้นะคะ นี่ก็จะทำพาสวิต การจะทำพาสวิตนะคะ ก็ต้องไปสอบเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ได้อัตโนมัตินะคะ ไม่ได้ได้ง่ายๆแบบนั้นนะคะ ก็ต้องไปสอบเหมือนกัน บางคนอยู่มาเป็นสิบปีแล้วเขาก็ยัง ยังไม่มีพาสวิตนะคะ นิดเองก็ไปสอบเรียบร้อยแล้วค่ะ อ่านเขียน เอ สอง นะคะ แล้วก็พูดสื่อสาร บี หนึ่ง นะคะ นี่สอบแล้วตั้งแต่ต้นปี ก็ยื่นไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่า ก็ต้องรอ น่าจะรอคิว นานนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ ต้องยอมรับว่า มี ประชากรอพยพมาสวิตเยอะมากเลยนะคะ ก็ต้องรอไปตามคิว ในขณะที่รอพาสวิตนะคะ ทุกคนนิดก็ทำใบขับขี่ เดี๋ยวมาลุ้นกันนี่น่าจะได้สอบช่วง สิ้นเดือนนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงนิดจะมาอัปเดตให้ทุกคนแล้วกัน วนมาหาดอกเห็ดเมื่อกี้ ที่ไม่กล้าก้มลงเก็บเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูดอกเห็ดนะคะ ทุกคน เห็นไหม ทุกคนเห็นดอกเห็ดไหม นี่ สวยมากเลย ดูค่ะ เก็บให้ดู นี่ ดอกกำลังพอแกงเลยนะคะ จริงๆป่าเนี้ยถ้านิดมาตรงจังหวะที่มันออกพอดีนี้ได้เป็น สองโลสามโลเลยนะ แต่งวดนี้มาช้านะคะ เหมือนเห็นอีกดอกหนึ่ง นั่นเห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นน้องไหม เห็นน้องหรือเปล่า นี่ ที่เราตามหา ดอกใหญ่มาก อืม เห็ดผึ้งหวานนะคะ กำลังพอแกง หลายคนคงจะบอกว่า อู้ยแค่นี้ก็ดอกใหญ่แล้วหรอ ป่าเห็ดสวิตค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าดอกใหญ่แล้วนะคะ หายากมากไม่เหมือนแถบทางเหนือเนาะ ช่วยกันหา ส่วนใครที่ติดตามนะคะ เรื่องการทำ ร้านกาแฟที่ร้อยเอ็ดนะคะ ว่าสรุป นิดเอายังไงนะคะ ตอนนี้นิดก็ ตัดสินใจเปลี่ยนแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนแบบร้านกาแฟ ไปเป็น บ้านเรือนไทยนะคะ เป็นบ้านพัก สามห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ สไตล์แบบ เรือนหมู่เรือนไทยนะคะ เพื่อที่จะเอาไปตั้งที่ชะอำนะคะ ก็จะ น่าจะเสร็จประมาณเดือน มกรานะคะ แล้วก็ส่วนร้านกาแฟก็คงจะทำแบบ ง่ายๆเป็นบ้านเรานะคะ ขายส้มตำขายอะไรแบบนี้ แต่ก็ต้องดูก่อนว่า จะ มีใครทำได้ไหม เพราะว่า จริงๆนี่ก็หวังใจว่าจะให้น้องสะใภ้กับน้องชายทำ แต่ ดูแล้วไม่ ไม่น่าจะ ไม่น่าจะไหว เพราะว่าเขาเองก็ต้องดูแล ฟาร์มควายนะคะ ใครติดตามนิดนะคะ ก็จะรู้ว่านิดทำฟาร์มควายกับน้องชายนะคะ ก็ฟาร์มควายก็งานเยอะมากค่ะ ไหนจะสวนผักของแม่อีกนะคะ ดอกนี้แก่แล้วทุกคน นี่ มาเจอกันเมื่อสายไป ร้านกาแฟสรุปก็เลย จะ ไปช้าๆแล้วกัน เพราะว่า ยังไม่แน่นอนเรื่องคนดูแลนะคะ ค่อยๆทำไป ขุดบ่อปลูกปลูกต้นไม้ ปลูกดอกไม้ เอาศาลา ไม้ไผ่มาลงนะคะ ไปกันค่ะทุกคนกลับบ้านกันนะคะ ได้ทั้งหมด สี่ดอก สี่ดอกนะคะ ก็คงจะพอได้แกง ใส่ใบแมงลักที่บ้านอร่อยอร่อยนะคะ ปีนี้ ทั้ง คนพามาก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะ ปีนี้ป๊าป๊าแกมีงานทำนะคะ แกมีโครงการ ทำบ้านของแกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยว่างเลย ก็เลยไม่ได้พา มาหาเห็ดเลยนะคะ ก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้นะคะ นิดมาอัปเดต พูดคุยกับทุกคนให้หายคิดถึงนะคะ ว่าตอนนี้นิดกำลัง ตั้งใจทำใบขับขี่นะคะ ถ้าสอบได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนะคะ แล้วก็ส่วนพาสวิตนะคะ ก็ ยื่นเรื่องไปแล้ว แล้วก็คงต้อง รอจนกว่า จะมีอะไรอัปเดตอีกทีนะคะ <sighs> ใกล้จะหนาวแล้วค่ะทุกคน ใกล้จะหนาวแล้ว สวนผักของเราก็ใกล้จะได้อำลาสวนผักแล้วนะคะ ส่วนวันนี้นะคะก็มาคุยกันประมาณนี้นะคะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ